สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Future นะคะ เรามาวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำกัน แต่ก่อนอื่นเนี่ยมาดูแนวโน้มราคาทองคำเมื่อวานนี้ก่อนนะคะ ราคาทองคำในตลาด โคเม็กซ์ ก็ปิดลดลงไป ห้าจุดแปดศูนย์ ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ ปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์ สาเหตุก็เนื่องมาจาก ในเรื่องของยุโรปเนี่ยยังไม่ได้รับการแก้ไขนะคะ เมื่อทางเยอรมนีแล้วก็ฝรั่งเศสออกมาปฏิเสธข่าวของหนังสือพิมพ์อังกฤษว่ามีการเพิ่มขนาดกองทุน อี เอฟ เอส เอฟ เป็น ห้า เท่านะคะ ซึ่งทางอังกฤษ เอ่อ ทางฝรั่งเศสแล้วก็เยอรมันออกมาปฏิเสธข่าวนี้ก็ทำให้นักลงทุนมองว่า ปัญหาหนี้ของยุโรปเนี่ยยังไม่ได้รับการแก้ไขนะคะ ส่วนในเรื่องของสหรัฐเนี่ยทางรายงาน Beige Book ของ เฟดนะคะ ก็มาระบุว่าแนวโน้มภาวะเศรษฐกิจแล้วก็ภาคธุรกิจชะลอตัวในเกือบทุกภูมิภาคทุกภูมิภาคนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มซบเซาลงอีกในระยะสั้น แล้วก็ราคาทองคำเนี่ยถูกมองว่าเป็นสินทรัพย์เสี่ยงเช่นเดียวกับการลงทุนในตลาดหุ้นนะคะ เนื่องจากคาดการณ์ได้ยาก ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ประกาศเมื่อวานนะคะ ก็มีตัวเลขเริ่มก่อสร้างบ้านใหม่นะคะ ก็เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ มาที่ระดับ หกแสนห้าหมื่นแปดพัน ยูนิตนะคะ ส่วนตัวเลขก่อนการขออนุญาตบ้านเนี่ยลดลงมา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ดัชนีราคาผู้บริโภคเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ น้อยกว่าที่คาด แล้วก็ตัวเลขสต็อกน้ำมันรายสัปดาห์เนี่ยลดลงไป สี่จุดเจ็ด ล้านบาร์เรลนะคะ ส่วน ทางด้าน เอส พี ดี อาร์ นะคะ ก็ยังถือทองคำเท่าเดิม หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้าหนึ่ง ตันนะคะ ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ก็อ่อนค่าลงมาเล็กน้อยนะคะ จากความกังวลในเรื่องเศรษฐกิจสหรัฐชะลอตัวจากการประกาศ Beige Book ของเฟดนะคะ ส่วนราคาน้ำมันดิบนะคะ ปรับลดลงไป สองจุดสองสี่ ยู เอส ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ปิดที่ แปดสิบหกจุดสองเก้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะ สาเหตุก็เนื่องจากความกังวลในปัญหาหนี้ของยุโรป แล้วก็ปัญหาความกังวลในเรื่องการชะลอตัวของเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ ดาวโจนส์ก็ติดลดลงไป เจ็ดสิบสองจุดสี่ จุดนะคะ ตอนนี้เรามาดูแนวโน้มราคาทองคำในวันนี้กันนะคะ จากกราฟในรายวันนะคะ เราก็จะเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยปรับตัวลดลงมา สาม วันติดต่อกันแล้วนะคะ ถ้าเราดูแนวรับเนี่ยในช่วงนี้ก็จะมีแนวรับสำคัญที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า นะคะ ซึ่งในขณะนี้เนี่ยมันก็มาทดสอบแนวรับแล้ว ถ้า หนึ่งหกสองห้า ตรงนี้รับไม่อยู่นะคะ ถัดมาก็คืออยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อย แล้วก็ถัดไปก็คือบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ นะคะ เราก็ยังมองว่า ราคาในช่วงนี้ยังเป็นไซด์เวย์อยู่ การที่ปรับลดราคาปรับลดลงมานักลงทุนอาจจะเข้าไปซื้อได้นะคะในช่วงแนวรับ หนึ่งพันหกร้อย แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เนื่องจาก มองว่าในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะคะก็จะมีการประชุม จี ยี่สิบ อีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งจะมีการพูดถึงปัญหาหนี้ของกรีซนะคะแล้วก็กองทุน อี เอฟ เอส เอฟ ด้วย นักลงทุนก็อาจจะมีความหวังในเรื่อง ความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหาหนี้ของยุโรปนะคะเพราะฉะนั้นการปรับตัวลดลงมาที่แนวรับนะคะบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ก็อาจจะเป็นจังหวะที่นักลงทุนเข้าไปเปิดลองได้นะคะโดยมีเป้าหมายทำกำไรนะคะบริเวณแรกก็คือ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า นะคะแล้วก็ถัดไปที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า นะคะ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในวันนี้ก็จบแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ